สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรี เห็นไม้ฮอกกี้ที่เป็นปีกแบบนี้ไหมบอกเลยว่าทำง่ายมากๆ ไปทำตามพี่แป้งกันเลย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ไปดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ เมื่อน้องๆเข้า map มาแล้วนะคะให้น้องๆเข้ามาร่วมเล่นตรงนี้นะคะ ตรงวงกลางๆ แล้วให้น้องกด E ร่วมเล่นไปเลยจ้า จากนั้นนะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะอธิบายให้น้องฟังนะคะ ว่าต้องเล่นยังไงบ้าง บอกเลยว่าใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณ 5 นาทีก็ได้ของแล้วค่ะ นี่นะคะเขาจะแบ่งเป็น 2 ทีมน้องๆจะอยู่ทีมนี้ ส่วนก็จะมีทีมฝั่งตรงข้ามนะคะทำการเลือก map ได้เลยค่ะ ว่าน้องๆจะเล่น minimap อันไหนนะคะ ก็เลือกโหวตไปเลย สิ่งที่น้องๆต้องทำก็คือให้น้องๆนะคะ strike ไปนะคะโดยการที่แบบเราต้องเอาลูกของเราเนี่ยเข้าโกลฝั่งตรงข้ามให้ได้ และก็ต้องป้องกันบ้านนะคะ เพื่อไม่ให้ศัตรูเนี่ยมาชูตแต้มเข้าโกลเรานั่นเองนะคะน้องๆทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเราชนะนะคะใน map แรกเราก็จะได้ XP นะคะหรือเวลไปประมาณ 7-8 เวลแล้วนะคะน้องๆจบเกมแรกไปพี่แป้งได้เวลเยอะมากๆเลยไปดูกัน นี่นะคะพี่แป้งได้ไปประมาณ 7 เวลนะคะน้องๆซึ่งน้องๆต้องทำไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งพี่แป้งเนี่ยเล่นประมาณ 2 เกมนะคะ พี่แป้งถึงได้ของนะ ลองเล่นดูนะคะ บอกเลยว่าไม่ยากเลยค่ะ ขออภัยน้องๆด้วยนะคะ ที่ลงคลิปดึกมากๆเลยพอดีว่าของฟรีมาพี่แป้งก็รีบทำมาให้กับน้องๆเลยนะคะ ไว้ตอนเช้าพี่แป้งก็จะลงคลิปอีกเช่นกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย